สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาทำเมนูอาหารนะคะ ยำปลาหมึกมะม่วงนะคะยำปลาหมึกมะม่วงรสเผ็ดเผ็ดแซ่บๆไปเลยค่ะอันนี้คือมะม่วงที่เราปอกแต่ยังไม่สับนะคะอันนี้คือปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเรามาลวกแล้วนะคะเป็นหนวดปลาหมึกนะคะเป็นเป็นหนวดปลาหมึก แล้วก็เรามีพริกตำนะคะตำด้วยกระเทียมนะคะ ด้วยพริกป่นนะคะมีพริกป่นนะคะมีพริกป่น แล้วมีถั่วนะคะมีถั่ว อันนี้นะคะแล้วก็หัวหอมนะคะ อันนี้นะคะผักชีฝรั่งนะคะเราจะใช้ผักชีฝรั่งนะคะอันนี้เรามา มาสับมะม่วงกันได้เลยนะคะค่ะสับมะม่วงกันได้เลยจ้ะ นี่นะคะ สับมะม่วงนะคะ ให้สับให้ละเอียดนะคะ นี่เราปอกยังไม่เกลี้ยงเนาะ สับไปเลยจ้า อันนี้มะม่วงคือว่ากึ่งไม่ไม่เปรี้ยวมากกำลังกิน เราจะยำยำปลาหมึกมะม่วงนะคะ ฝาไม่บางค่ะ สับนี่ข้างข้างนี้นะคะ หนึ่งใบนะคะมะม่วงหนึ่งใบ เราจะใช้มะม่วงนะคะ ไม่ใช้มะนาวมะนาวนะ สับให้ละเอียดเลยจ้ะ แล้วก็ฝาบางๆ ข้างนี้นะคะ สับมะม่วงก่อนนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมะนาวนะคะ เพราะว่ามะม่วงเปรี้ยวแล้ว ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวได้นะคะ เดี๋ยวจะหา ถ้าไม่เปรี้ยวนะคะ น้ำมะนาวเราปั่นเองนะคะ อันนี้เราก็สับแล้วใช่ไหมคะเรามาปรุงเลยค่ะ มาปรุงนะคะเราจะมีน้ำต้มนะคะเราจะต้มน้ำก่อนนี่นะคะ น้ำนะคะเพื่อเพื่อที่เราจะเหยาะไปนิดนึงนะคะ เหยาะไปนิดนะคะ แล้วเราก็ใส่นี่นะคะ ใส่พริก ค่ะ เราจะมาหั่นหัวหอมที่หลังนะคะ ค่ะลืมนะคะเราจะใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วเราใส่พริกลงไปเลยจ้า ใส่นะคะ เราจะชิมก่อนว่ามัน มันแซ่บไหม เติมน้ำปลาไปก่อนน้ำตาลทรายน้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เราก็ใช้น้ำร้อนประกบ ใช้ใช้น้ำร้อนนะคะใส่ลงไปน้ำปลาก่อนนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำน้ำตาลทรายละลายง่าย ผัด นี่ค่ะ ค่ะใส่ปลาหมึกสดปลาหมึกเราไปลวกแล้วนะคะ เอามาใส่ เดี๋ยวขอเปิดนี่อีกนิดหน่อยนะคะ เปิดให้เห็นชัดๆนะจ้า นี่นะคะ แล้วเราใส่มะม่วงลงไปนะคะมะม่วง มะม่วงที่เราสับนะคะ เราใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะคะ ยำปลาหมึกมะม่วงรสแซ่บ เผ็ดร้อนเลยจ้า นะคะ เราก็มาหั่นหัวหอมนะคะซอยหัวหอมนะคะหัวหอมใหญ่ นี่นะคะ หัวหอมจะใหญ่ ใส่ลงไปนะคะขยี้หน่อยนะคะขยี้หัวหอมหน่อย ขยี้หัวหอมหน่อยนะคะ กินอะไรต้องใจเย็นๆร้องเพลง ใส่เยอะๆจะอร่อยมาก นี่นะคะขยี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะ ค่ะว่าว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ว่ารสชาติเผ็ดร้อนไหมแซ่บๆไหม หยอดน้ำน้ำปลาไปนิดเองน้ำมะนาวนะคะ มะนาวเราแช่เอบีบแล้วก็แช่เอาไว้นะคะ เก็บจานเก็บช้อนนะคะทำอะไรต้อง ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราชิมเลยค่ะ ชิมดูนะคะเราชิมน้ำที่เรา ใส่ลงไปในนี้ก็ได้ อืม เปรี้ยว เผ็ดเผ็ดเผ็ด อร่อยอร่อย น้ำตาลอีกสักหน่อย พอแล้วนะคะ แล้วน้ำปลาไม่ต้องใส่แล้วค่ะเค็มแล้ว คนไปเรื่อยๆ ใส่นี่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เนี่ยเราเสร็จแล้วแล้วเรามาเอาจานใส่ เตรียมจานใส่ให้เรียบร้อยนะคะ อุ๊ยเราลืมใส่ถั่วไปเนาะ ลืมใส่ถั่วไป เอาคืนค่ะ ถั่วเราก็ซื้อแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อาหารง่ายๆ ชิมอีกหน่อยนึงก็ยังดีเนาะ มันจะเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวก็อยู่ที่เราชอบ โอ้ my god อร่อยมาก ค่ะใส่แล้วนะคะ นี่นะคะ ครัวคุณส้มค่ะใครอยากทานมาครัวคุณส้มได้เลยนะจ๊ะ ทำเสร็จก็ทานเองนะคะ หรือว่าอาหารทุกอย่างนะคะ กินทุกวันทำทุกวันนะคะ อยากชอบอยากจะทานอะไรก็ ทำเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ เวลาใจคนเวลาใจยาไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยโรยถั่วนะคะ ให้ดูสีสันนะคะ ดูสีสันนะคะ ทำไม่ต้องมองหน้ากล้องเลย เสร็จหมดแล้ว ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้านี่นะคะ ยำมะม่วงปลาหมึกนะคะรสแซ่บเผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยจ้าค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะยำปลาหมึก <laughs> ยำปลาหมึก ยำปลาหมึกนะคะขอโทษอภัยด้วยนะคะพูดผิดอีกแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ ก็ ยำปลาหมึกมะม่วงนะคะยำปลาหมึกมะม่วง รส แซ่บๆจี๊ดจ๊าดไปเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพ แข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณมากนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ